โอ้ยบวกแล้วโอ้โห scatter 2ตัวเมื่อกี้นะโอ้ย จังหนับครับผมดอกนี้โอ้โห10,000โอ้ย อะไรนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
รอ1 2 3 4สวัสดีเพื่อนๆสหายสายปั่นทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับบังในช่องวัยรุ่นตุรกีอีกเช่นเคยเลยนะครับผม นี่เรามากับเกม Captain's Bounty ของค่าย PG นะครับผม ก่อนเพื่อนไปรับชมคลิปผมก็ฝากไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆนะ คลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับผม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะเอาเลย มากับทุน 2,000 bet 10 บาทนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน Captain's Bounty จะหมู่หรือจ่าจะรอดหรือร่วงเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย ยังไงเพื่อน ไหลหน่อยคิว สวยงามครับผมเคมาไหม เข็มทิศอุ้ยเข็มทิศไม่มาแล้วเพื่อนนะ โอ้โห หายไปนานนะเกมนี้ มันเข้ายากผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เกมเนี้ย เห็นเพื่อนขอมาเลยมาจัดให้สักหน่อย รีวิวให้ดูนะเพื่อนนะโอเอต่อครับผมดอกนี้ สวยงามโอ้โหคูณ5คิว เค สวยงามคิวต่อ โอ้โห เอาจัด ดอกนี้ฟาดไปที่281นะครับผม ขยับไป bet 20ไปนั้นเพื่อน ไต่ไปค่อยไต่ bet ไปนะครับผม อุ้ย โอ้โหคูณ1เฮ้ย scatter มับ เอ้ยเอาลูกเอามีลุ้น เอา scatter มาครับผมมาเฉยมาเฉย10หมุนครับผม จัดไปเซ่ โอ้ยกัปตันบอนตรี วาวไป2วาวไป1นะ สวยงามเคไป5แถวไปดิ โอ้ยเค เกือบ5แถวแล้ว โอ้โหเกลือแน่เลยสภาพนี้ดูทรงละโอ้โห โอ้ โอ้ bonus time นะเพื่อน bonus time นะเพื่อนแกทำกับเราอย่างนี้ดิ บอนเต้ กัปตัน กลับบ้านไม่ถูกเลยมาอย่างนี้ โอ้โหบ้านเลขที่อะไรวะเนี่ยลืมเลย <laughs> อะไรอยู่เนี่ยอุ้ย5แถวโอ้โหคูณไม่มี นี่โหคูณ5นะบันเทิงเลย6,000โอ้ช่วย610 บาทนะผมกับเข้า scatter ด้วยอะ bet 40ไปเลยครับผมค่อยๆไต่ไปนะบวกอยู่กลัวอะไร Bonus time เราเอาอยู่อยู่แล้ว เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยว่าวอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ย โอ้โหว่าวไม่เกรงใจกูเลยนะ5แถวไปอีกดอกครับผมสวยสวยอ้าว โอ้โหวายไม่ได้ใช้เลย900ก้อนโตนะผมรับ bet 40โอ้ยบวกแล้วโอ้โห scatter 2ตัวเมื่อกี้นะโอ้ย จังหนับครับผมดอกนี้โอ้โห10,000โอ้ย อะไรเนี่ยจะรั่ว โอ้โห อะไรก็เนี่ยโอ้โหเต็มคอล่อเต็มแข้งนะผมดอกนี้โอ้ยไม่เกิดอยู่ไว้ครับผมจังหวะนี้10,000อยู่ทำไมอะอยู่ทำไมอะไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว เห็นดีกว่าเห็นดีกว่าโอ้ยบวกยับ โอ้ไม่ต้องพูดเยอะนะผมถ้าเข้า scatter อีกนี่บันเทิงเลยนะบอกให้ โอ้แตกนอกนั้นเพื่อน โอ้โหทุน2,000นะผมจบไปที่13,000โอ้โหอยู่ทำไมอยู่ทำไมเพ่นดีครับผมเพ่นดีครับผม โอ้โห ส่วนเพื่อนคนไหนที่อยากดูเกมไหนก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะผมไปรีวิวมาให้ดูนะเพื่อนนะคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยนะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็สุดท้ายนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ล่ะเพราะว่าล่ะไปก่อนจ้า